สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทราบบุคลิกนิสัยตามปีเกิดนะคะ ทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรเลย ว่ามีบุคลิกนิสัยอย่างไรกันบ้างค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีชวดค่ะ คนที่เกิดปีชวดเป็นคนที่เฉลียวฉลาดค่ะ ความสามารถเพียบ เป็นคนที่ชอบความสนุกสนาน ชอบอยู่กับเพื่อนฝูง แต่เมื่อหมดเวลาบันเทิงเริงใจ คุณก็มักจะกลับมาอยู่คนเดียว เงียบๆนะคะ ยากที่ใครจะเข้าถึงคุณได้ง่ายๆ ด้วยความที่คุณมีบุคลิกที่ขัดกันกับตัวเองนะคะ บางครั้งจึงทำให้คุณเป็นคนที่ดื้อรั้น ภายนอกแสดงออกอย่างมั่นใจ ดูสบายๆ แต่ภายในคุณซ่อนความกังวลในตัวเองไว้อย่างมากมาย คุณเป็นคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว สามารถอยู่คนเดียวได้อย่างสบายๆ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาจุนจ้านในชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่ได้รับอนุญาต รับรองเขาคนนั้นต้องเจอฝีปากคมๆของคุณแน่ค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาสั่ง ดวงชะตาของคุณจึงเหมาะกับการทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว ไม่มีใครมายุ่มย่าม หรือสร้างความปวดหัวให้คุณ คุณเป็นคนที่หัวไว มีความมั่นใจในตัวเองสูง มักทำอะไรรวดเร็ว นอกจากนั้นคุณก็ยังมีสัญชาตญาณที่ดีด้วย แต่ด้วยความดื้อรั้นของคุณ คุณยังชอบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกฎเกณฑ์ของตัวเอง มากกว่าที่อยู่ในกฎเกณฑ์ของคนอื่นที่ตั้งขึ้น การทำงานกับคนปีชวดนั้นไม่ง่ายเลย เนื่องจากเขาเองมักจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็คนเกิดปีนี้นะคะ ชอบความเพอร์เฟกต์ด้วย สำหรับคนรักนะคะ คนที่เกิดปีชวด มักจะถูกอกถูกใจ คนที่สมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีฉลูค่ะ คนที่เกิดปีฉลูเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง ซื่อสัตย์ และมักจะไม่ทำอะไรโดยไม่คิด คุณเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวกับคำนินทา เรื่องหยุมหยิมกวนใจ คุณจะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดพิจารณาดีแล้ว คุณก็จะเริ่มลงมือทำตามขั้นตอนที่คุณวางไว้อย่างระมัดระวังค่ะ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เร่งรีบ แต่ที่แน่ๆ คือคุณเป็นคนที่ไม่ล้มเลิกอะไรง่ายๆ หากคิดจะทำสิ่งใด คุณก็จะตั้งใจทำให้ถึงที่สุด คุณค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเองต้องการอะไร ลองถ้าคุณไม่สนใจสิ่งใดแล้ว ก็ยากที่จะโน้มน้าวคุณได้ จึงทำให้เพื่อนๆ หรือใครต่อใครนะคะ เชื่อใจ เพราะคุณไม่ใช่คนเหลาะแหละนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนที่รักครอบครัวค่ะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะแอบคิดอยู่เสมอว่าบุคคลใกล้ชิดไม่เข้าใจตัวคุณเองก็ตาม แต่คุณก็ยังเป็นคนที่มีความอดทน เป็นห่วงผู้อื่น และคุณก็ยังเป็นเพื่อนที่น่าคบคนหนึ่งเลยค่ะ ชาวปีฉลูมักจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว ซื่อสัตย์ รักเดียวใจเดียวต่อคู่ของตนเสมอ เพียงแต่คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกค่ะ ส่วนเรื่องการดูแลเอาใจใส่คู่ครองนะคะ ชาวปีฉลูก็มีแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีขานค่ะ คนที่เกิดปีขานมักจะเป็นคนใจนักเลง เป็นคนที่ใจกว้างกับเพื่อนฝูง แต่กับคนรัก กลับเป็นคนละคน คุณจะเป็นคนที่ขี้หึง ขี้หวงอันดับหนึ่งเลย ทำให้คนรักรู้สึกอึดอัดอยู่บ่อยครั้งนะคะ เรียกได้ว่าเวลารักก็รักจนเวอร์ ประเดี๋ยวเดียวคุณก็จะรู้สึกเบื่อ เข้าตำรารักง่ายหน่ายเร็วจริงๆค่ะ ชาวขานมักจะเป็นคนที่กล้าหาญไม่กลัวใคร จึงกล้าลุยทั้งเรื่องที่ใช้สมองและใช้กำลัง คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีความเป็นผู้นำ ชาวขานเป็นคนที่ใจกว้าง ใจดีก็จริง แต่ถ้าเกิดมีใครมารังแก คุณก็จะกลายเป็นคนที่ดุทันที ไม่ฟังใคร และก็ชอบตอบโต้กลับอย่างรุนแรงค่ะ ชาวขานลึกๆแล้ว เป็นคนที่ไม่ชอบเป็นลูกน้องใคร ไม่ชอบให้ใครมาชี้นิ้วสั่ง เงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ ศักดิ์ศรีสำคัญกว่าค่ะ แม้คุณจะลำบากสาหัสแค่ไหนก็ตาม คุณจะไม่ยอมก้มหัวให้กับคนที่คุณไม่ยอมรับนับถือ คุณไม่ใช่คนโลภ คุณชอบใช้ชีวิตแบบสบายใจ ประมาณว่าความสุขมีได้ตลอดเวลาค่ะ คุณเป็นคนสปอร์ตกับเพื่อนฝูง แต่ถ้าเกิดใครพูดจาไม่เข้าหูคุณขึ้นมา คุณก็พร้อมที่จะควันออกหูได้ทันทีเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ คนที่คบกับคุณมานาน ก็จะรู้ดีว่าคุณเป็นคนที่โกรธง่ายแต่ก็หายเร็ว ความจริงแล้วไม่มีอะไรค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีเถาะค่ะ คนที่เกิดปีเถาะเป็นคนที่รสนิยมดี จิตใจดี อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนเงียบนะคะ มีจิตใจอ่อนไหวและขี้สงสาร ชาวปีเถาะมักจะหน้าตาดูเด็ก เป็นคนที่มีความสุขที่สุด ภายใต้บรรยากาศดีๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน วัตถุสิ่งของ หรือบรรยากาศที่คุณรู้สึกว่าใช่ ล้วนมีผลกับจิตใจของคุณทั้งสิ้นค่ะ คุณไม่ชอบความรุนแรงและการกระทบกระทั่ง ถ้ามีใครมาต้อนคุณให้จนมุม คุณมักจะไม่ต่อกรให้เสียอารมณ์ คุณเป็นคนที่รักความสงบ นอกจากนั้น คุณก็ยังมีอารมณ์อ่อนไหว ดังนั้นพรสวรรค์ของชาวปีเถาะก็คือ ความเฉลียวฉลาดในการเจรจาต่อรอง มีวาจาไพเราะนุ่มนวล สามารถเป็นที่ปรึกษาได้ดี นอกจากนั้นก็ยังเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง มีลางสังหรณ์ดี รู้จักเอาตัวรอด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเยี่ยมค่ะ บางครั้งคุณก็ไม่ชอบเอาตัวเองไปเป็นภาระ หรือผูกมัดกับใครมากจนเกินไป เพราะคุณเป็นคนที่เจ็บปวดได้ง่าย ก็เลยพลอยทำให้ชาวปีเถาะนะคะ บางทีก็ดูหยิ่งๆ ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครนะคะ แต่คุณนะคะก็เป็นคนที่มีเพื่อนมากค่ะ และคุณก็ยังชอบที่จะห่วงใยคนอื่นอยู่เสมอด้วย แต่อีกแง่มุมหนึ่งนะคะ คุณก็เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย อารมณ์เปลี่ยนแปลงเร็วค่ะ และก็ชอบตั้งความหวังไว้สูง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเกี่ยวกับความรักนะคะ บ่อยครั้งเมื่อคุณผิดหวังก็ต้องกลับมานั่งเงียบๆทำใจอยู่คนเดียวค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีมะโรงค่ะ คนที่เกิดปีมะโรงเป็นคนที่ใจกล้า สง่าผ่าเผย เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ทรงอิทธิพล มีความคล่องแคล่ว ชาวมะโรงเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเอง เป็นที่ปรึกษาที่ดีเยี่ยม พรสวรรค์บวกกับความใจกว้าง ทำให้คนที่เกิดปีนี้มักจะมีหน้าที่การงานที่โดดเด่น คุณมีนิสัยโกรธง่าย และมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป จนกลายเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย ดื้อรั้น เผด็จการ และหัวสูงค่ะ ความสมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่คุณชอบ คุณจึงมักทนไม่ได้เมื่อเห็นคนที่ไม่เอาไหน คุณเป็นคนที่ใช้เงินมือเติบค่ะ แต่ก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงิน เพราะคุณเป็นนักจัดการที่ดีเยี่ยมนั่นเอง ชาวมะโรงมักจะเป็นคนที่หยิ่งผยอง ไม่ค่อยยอมฟังใคร แต่แปลกที่ผู้คนรอบข้าง กลับหลงเสน่ห์และชื่นชมในตัวคุณ ในเรื่องของความรัก ชาวมะโรงก็มักจะไม่ค่อยเดือดร้อนค่ะ คุณชอบหวานเสน่ห์ ปลูกต้นรักไปทั่ว และก็ไม่ชอบการผูกมัดกับใครด้วยค่ะ ชาวมะโรงเป็นคนที่เก่ง คุณจึงสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพ ขอเพียงแต่งานที่ทำอย่าซ้ำซากจำเจจนเกินไปค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีมะเส็งค่ะ คนที่เกิดปีมะเส็งเป็นคนสุภาพและมั่นใจในตัวเอง มีปัญญาเฉลียวฉลาดอยู่ในตัวเอง มีเสน่ห์ดึงดูดให้คนเข้ามาหา คุณเป็นนักคิดที่ลึกซึ้ง นอกจากนี้ยังมีอารมณ์ขัน คุยเก่ง ชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่ก็เป็นคนขี้เบื่อ เป็นคนที่มุ่งมั่น อดทน สุขุม ถ้าใครมาแรง คุณก็พร้อมที่จะตอบโต้ในทันที คุณชอบให้คำปรึกษาผู้อื่น แต่ไม่ชอบฟังข้อเสนอแนะจากคนอื่น เวลามีสถานการณ์คับขัน คุณดูเหมือนเป็นคนที่อวดดีและเห็นแก่ตัว แต่พอทุกอย่างคลี่คลาย คุณก็จะกลายเป็นคนที่สงบนิ่งน่ารักค่ะ ในสายตาของเพื่อนฝูง คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ความสัมพันธ์จึงยั่งยืน แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ชาวปีงูมีความรักค่ะ คุณก็จะเป็นคนที่โรแมนติก หวานแหวว อ่อนโยน อารมณ์ดี และก็ช่างอ่อนไหวอย่างที่สุดค่ะ คุณชอบให้คนรักอยู่ในการดูแลของคุณ คุณเป็นคนที่ขี้หึง ขี้หวง และก็ชอบแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ คุณเป็นคนที่ขี้ระแวง ขี้สงสัยนะคะ ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้คนที่คุณรักค่ะ ในด้านอาชีพการงานของคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ เนื่องด้วยคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นนักวางแผนที่เก่ง เป็นนักวิเคราะห์ที่เก่งพอตัว คุณสามารถรู้ในบางสิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้ได้ ทำให้คุณสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีมะเมียค่ะ คนที่เกิดปีมะเมียเป็นคนที่ปากแข็งใจอ่อน คุณเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่จิตใจดี มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ใจกว้าง เมตตากับคนที่ด้อยกว่า คุณชอบให้กำลังใจผู้อื่น เป็นคนซื่อสัตย์ เปิดเผย จริงใจกับทุกคนค่ะ คุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง ช่างคิด ช่างฝัน เก่งรอบตัว แต่เวลาทำอะไรไม่ชอบวางแผนล่วงหน้าค่ะ แต่ชอบรอสิ่งใหม่ๆ ให้ผ่านเข้ามาในชีวิตมากกว่า คุณทำงานอะไรก็มักจะสำเร็จนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนที่โน้มน้าวใจคนเก่ง เวลาที่คุณตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ คุณก็จะมีไอเดียเหลือล้นค่ะ คุณมีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ แต่ความอดทนของคุณก็มีขีดจำกัด แถมคุณยังเป็นคนที่กลัวความล้มเหลว จนกลายเป็นคนที่วิตกจริตค่ะ พอเจอปัญหาเกิดขึ้น แทนที่คุณจะแก้ไขปัญหา แต่คุณกลับเปลี่ยนแผนใหม่ แล้วไปทุ่มเทพลังให้กับเรื่องใหม่แทน ชาวปีม้าเป็นคนที่สง่าผ่าเผยภายนอกก็จริงค่ะ แต่ภายในลึกๆแล้ว ชาวปีม้าเป็นคนที่อ่อนไหว ไม่มั่นคง คุณต้องการให้คนยอมรับและก็ชื่นชมคุณค่ะ บางครั้งคุณก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อน แถมขี้ตื่น ควบคุมสติตัวเองไม่ค่อยได้ เมื่อเจอเรื่องอะไรเกิดขึ้นค่ะ ชาวปีม้าเป็นคนที่ตกหลุมรักคนง่ายค่ะ แค่เห็นหน้าเจอรอยยิ้มหวานๆ ก็ทำให้คนเกิดปีม้าเคลิ้มได้แล้ว นิสัยแบบนี้นะคะ อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ ถ้าเกิดคนเกิดปีม้านะคะ อยากให้ชีวิตความรักของคุณ ชีวิตคู่ของคุณมีความสุขนะคะ คุณก็ควรที่จะไม่เข้าไปยุ่มย่ามการตัดสินใจของอีกฝ่ายนะคะ และก็ควรที่จะเลือกคนที่เข้าใจคุณและให้คุณได้เป็นอิสระได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ นิสัยของคนเกิดปีมะแม่ค่ะ คนเกิดปีมะแม่มีความเป็นศิลปินสูง มีพรสวรรค์ รักธรรมชาติ เป็นคนสุภาพนุ่มนวล คุณเป็นคนที่อ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ตกอกตกใจง่าย และก็ยังเป็นคนที่รักสงบค่ะ คุณเป็นคนที่สบายๆ มักมีความสุขกับการพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ไม่ชอบการแข่งแย่ง ชิงดีตะเกียกตะกายในสิ่งที่เกินตัวนะคะ และก็ยังเป็นคนที่ชอบอยู่อย่างสบายๆ ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณเป็นคนเคารพกฎเกณฑ์ ซื่อตรง หัวโบราณค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นมิตรมากกว่าที่จะคอยสร้างศัตรูค่ะ คุณเป็นคนที่เสียสละ ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมกับใครนะคะ และก็ยังเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีทุกกรณี ไม่ว่าจะหนักหรือเบาแค่ไหนก็ตามค่ะ คุณชอบเห็นอกเห็นใจชาวบ้าน จนบางครั้งนะคะ คุณก็มาต้องมานั่งแบกรับภาระปัญหาของคนอื่น จนตัวเองต้องวิตกกังวลและคิดมากได้เหมือนกันค่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี ชอบห่วงใยเพื่อน หรือคนที่ตนรักมากๆ แต่ในบางครั้งนะคะ คุณก็มีอารมณ์ดุร้ายได้เหมือนกัน มองโลกในแง่ร้ายนะคะ วิตกจริต เปราะบาง และก็ยังชอบอิสระอีกด้วย ถ้าพูดถึงเรื่องความรักของชาวมะแมค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวัง ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มั่นใจอีกฝ่ายว่าเป็นอย่างไรค่ะ คุณเป็นคนที่อยากให้คนรักเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ให้อภัยในสิ่งที่คุณทำผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานของคนที่เกิดปีมะแมค่ะ คุณนะคะจะไม่ชอบงานที่อยู่ภายใต้ภาวะกดดันนะคะ หรือว่างานที่มีความวุ่นวายค่ะ ก็เป็นนิสัยของคนที่เกิดปีมะแมค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีวอกค่ะ คนที่เกิดปีวอกเป็นคนที่เฮฮา สนุกสนานร่าเริง คุณเป็นคนที่กระเซ้าเย้าแหย่ กวนโทสะได้ตลอดเวลา มีจิตใจดีงาม มีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยมค่ะ คุณเป็นคนกระฉับกระเฉงนะคะ และก็ยังฉลาดหลักแหลม คิดเร็วทำเร็วค่ะ มีความสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ที่คนทั่วไปคาดไม่ถึง คุณเป็นคนเจ้าเล่ห์แสนกลก็เท่านั้น เจ้าคิดจอมวางแผนอีกต่างหาก ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็อยากรู้ไปเสียทุกเรื่องนะคะ มีความรอบรู้ปรับตัวได้เก่ง และคุณก็ยังเป็นคนที่ยืดหยุ่นพลิกแพลงเอาตัวรอดได้ตลอดเวลาค่ะ คุณเป็นคนที่รู้จักฉกฉวยโอกาสให้เป็นประโยชน์ คุณชอบความท้าทาย เพราะคุณเป็นคนที่มีความกล้าไม่กลัวใครค่ะ คุณกล้าพูด กล้าคิด แล้วก็กล้าวิจารณ์คนอื่น และก็เป็นคนที่ชอบชมตัวเองอีกด้วยนะคะ แต่ในบางทีชาวปีวอกก็เป็นคนที่น่าชื่นอกตรมนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนได้ตลอดเวลา ถ้าถามถึงในเรื่องของความรักของคนที่เกิดปีวอกนะคะ เวลาที่ชาววอกมีความรักนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่โรแมนติกมีชีวิตชีวาค่ะ แต่ก็เป็นคนขี้เบื่อ ถ้าหากเกิดปัญหาในความสัมพันธ์กับคนรัก คนเกิดปีวอกก็มักจะแก้ปัญหาด้วยการหลีกหนีนั่นเองค่ะ ในด้านของหน้าที่การงานนะคะ ชาวปีวอกเป็นคนที่เฉลียวฉลาดค่ะ แต่มักเป็นคนที่ไม่ชอบทำงานหนักค่ะ เป็นคนที่ชอบทำงานสบายๆตามกำลังของตัวเองนะคะ นิสัยของคนที่เกิดปีระกาค่ะ คนที่เกิดปีระกานะคะ เป็นคนที่รักสวยรักงาม ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งค่ะ ชาวปีไก่เป็นคนที่พิถีพิถันในเรื่องของการแต่งตัว ชนิดต้องดูดีอยู่ตลอดเวลา แถมยังเป็นคนที่ชอบวิเคราะห์รสนิยมของคนอื่นอีกด้วยนะคะ คนเกิดปีนี้หากคุณคิดจะทำอะไรแล้ว คุณก็จะตั้งใจลุยแบบสุดตัวค่ะ แล้วคุณก็ยังไม่ชอบให้ใครมายุ่มย่ามในการวางแผนของคุณที่คุณวางเอาไว้ดีแล้วนะคะ ชาวปีไก่บางทีนะคะ คุณก็เป็นคนที่ชอบพูดจิกจิกตรงไปตรงมาค่ะ คุณไม่ได้มีเจตนาหักหน้าใคร ก็เพียงอยากให้ยอมรับความจริงบ้างก็เท่านั้นเอง ความจริงแล้ว คนที่เกิดปีไก่นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาค่ะ คุณมีความเป็นนักปราชญ์อยู่ในตัว แต่ไม่ค่อยแสดงให้ใครได้เห็นนะคะ คุณมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ และก็ช่างเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คนเกิดปีระกาไว้ใจได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง คุณเป็นคนที่ ขี้หงุดหงิดง่ายเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการทำงาน คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง และก็สามารถทำงานหนักได้แบบไม่ย่อท้อค่ะ คุณมีไหวพริบดีนะคะ เฉลียวฉลาด กล้าคิด กล้าตัดสินใจ และก็ยังเป็นคนที่กล้าพูดด้วย แต่ในบางครั้งบางทีการใช้คำพูดของคุณ ก็อาจจะออกแนวประชดประชันสักหน่อยนะคะ ซึ่งคนรอบข้างก็อาจจะรู้สึกนอยได้นะคะ ในเรื่องคำพูดของคุณค่ะ ในด้านของความรักนะคะ ของคนที่เกิดปีระกาค่ะ คนที่เกิดปีระกาถ้าเกิดมีความรักนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ และก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นนักรักที่มีชีวิตชีวา สดชื่นและก็ตื่นเต้นค่ะ เขาเป็นคนที่คาดหวังมากในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเจอคนที่ใช่ เขาก็จะดูแลคนรักเป็นอย่างดีค่ะ แถมก็ยังรับผิดชอบความสัมพันธ์อย่างเต็มที่ด้วยค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีจอค่ะ คนที่เกิดปีจอเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ กล้าเสียสละ คุณมักจะเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เวลาที่มีใครมาขอความช่วยเหลือ คุณเป็นคนที่จริงใจ รักความยุติธรรม เป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ดีอีกด้วยค่ะ เป็นคนที่ช่างเลือกแล้วก็ระมัดระวังตัว เป็นเพื่อนที่น่ารัก อย่างไรก็ตามคนที่เกิดปีนี้นะคะ มักจะมีนิสัยขี้กลัวค่ะ ระแวง หงุดหงิดง่ายได้เหมือนกัน บางทีคุณก็ตื่นตกใจง่าย คุณเป็นคนที่รักษาความลับได้ดี เป็นคนเฉลียวฉลาด ช่างเอาใจใส่นะคะ และก็ยังเป็นผู้ฟังที่ดีอีกด้วย คุณชอบเข้าสังคมนะคะ และก็ยังเป็นคนที่มีน้ำใจรักพวกพ้อง คุณชอบออกเที่ยวแสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่นะคะ แล้วก็อยากได้แบ็คดีๆ ที่คอยช่วยให้คุณผจญภัยได้อย่างมั่นใจค่ะ ในด้านของความรักนะคะ คนที่เกิดปีจอ ก็มักจะคบคนรักเป็นแบบเพื่อนค่ะ เพราะความสัมพันธ์แบบนี้จะยั่งยืนค่ะ คุณเป็นคนที่จริงใจนะคะ ในเรื่องของความรัก ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คนที่เกิดปีจอ ก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่องานที่ตัวเองทำด้วยค่ะ คุณเป็นคนที่ใจกว้างนะคะ ไม่ค่อยเห็นแก่ตัว แต่บางครั้งบางที คุณก็ถูกเอาเปรียบได้ง่ายเหมือนกัน ในบางทีนะคะ คนที่เกิดปีจอ ก็เป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากได้เหมือนกันค่ะ บางทีคุณก็อาจจะมีอารมณ์ดุร้ายได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ได้อยู่กับคนที่คุณรักนะคะ หรือว่าคนที่มีบุญคุณกับคุณ คุณก็สามารถที่จะเป็นคนที่น่ารักนะคะ ซื่อสัตย์และก็จงรักภักดีเป็นอย่างมากเชียวละค่ะ นิสัยของคนที่เกิดปีกุลค่ะ คนที่เกิดปีกุลเป็นคนที่จิตใจดี ใจอ่อน มองโลกในแง่ดี มีความใฝ่รู้ในหลายสิ่งรอบตัว เป็นคนที่รักสนุก ชอบตามใจตัวเอง เป็นคนรักบ้าน รักครอบครัว ชอบให้อภัยผู้อื่น เพราะคุณเป็นคนที่รักความสงบค่ะ คุณมีสามัญสำนึกและมีคุณธรรม เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ไว้ใจคนอื่นง่าย มีความฉลาด แต่บางครั้งก็ขาดความเฉลียวนะคะ จึงถูกคนอื่นเอาเปรียบได้ง่ายค่ะ คนเกิดปีกุลนะคะ ในด้านของการทำงาน คุณเป็นคนที่ขยันอดทน ทำงานได้ทุกประเภทค่ะ ดูเหมือนว่าคนเกิดปีนี้ค่อนข้างจะงกนะคะ แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นคนที่แสวงหาประโยชน์นะคะ และก็ทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อมาปลนเปลือความสุขของตัวเองนั่นเองค่ะ คนที่เกิดปีนี้นะคะ บางครั้งบางทีคุณก็เป็นคนที่มีอารมณ์หงุดหงิดง่ายได้เหมือนกัน เป็นคนที่พูดจาโผงผางตรงไปตรงมา พูดไม่เพราะก็มีนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขกับการได้กินของอร่อยๆนะคะ และก็ยังชอบใช้ชีวิตเรียบง่ายอีกด้วย คุณชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ แต่ก็ต้องสุขสบายด้วยนะคะ ก็คือจะต้องสะดวกสบาย เพราะหมูไม่ชอบเสี่ยงค่ะ ในเรื่องราวของความรักนะคะของคนที่เกิดปีกุลค่ะ คุณเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ และก็เอาใจเก่งด้วย แต่บางทีคุณก็เป็นคนที่ขี้หึงเหมือนกันนะคะ ขี้หวงแล้วก็เป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ และก็มักที่จะคาดหวังนะคะ กับคนรักมากเกินไปค่ะ คนที่เกิดปีกุลนะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์หลายๆอย่างค่ะ คุณเป็นคนที่ชอบตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็ตกแต่งบ้านได้สวยด้วย คุณเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านนะคะ ไม่ชอบออกไปตลอนตลอนข้างนอกนั่นเองค่ะ คุณจึงสามารถตกแต่งบ้านให้บ้านน่าอยู่ และก็สวยงาม ถือว่าเป็นพรสวรรค์ของคนที่เกิดปีกุลมากเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าบุคลิกนิสัยนะคะ ตามปีเกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรเลย มีบุคลิกแบบไหนกันบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้นะคะ ฟ้าใสณภัทชา ฝาก ซับสไครบ์กันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ